สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
ประวัติแก้มบุ๋มปรียดาสิทธาชัยแก้มบุ๋มปรียดาสิทธาชัยมีชื่อเดิมว่าพิมนิพาจิตธีโรจน์เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด อายุ สามสิบห้า ปี เป็นลูกสาวคนโตของคุณพ่อชัยกรสิทธาชัยนักแสดงรุ่นใหญ่คุณแม่ดรสริญญาสิทธาชัยหรือคุณแม่ลีและมีน้องชายหนึ่งคน แก้มบุ๋มสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าและระดับอุดมศึกษาคณะนิเทศศาสตร์สาขาภาพยนตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพด้านชีวิตส่วนตัวแก้มบุ๋มปรียดาเคยคบหาดูใจกับนักแสดงหนุ่มหลังจากได้เลิกราพักใหญ่เธอก็มาพบรักกับนักธุรกิจหนุ่มรูปหล่อ พีทกันตพรหานพานิชทายาทผู้บริหารโรงพยาบาลเอกชนชื่อดังเรียกว่าความรักครั้งนี้ดูกลมกล่อมและลงตัวมากเลยค่ะ